สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องมนตรีพาตะลุยนะครับ คลิปนี้เจอกันในวันครูนะครับสิบหกมกราคมนะครับเช้านี้ หน้างานกับซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าครับ สองหนึ่งห้าสี่โดยช่างกล้าสายจก นี่นะครับเจอดาราแล้วครับ
อะไรใหญ่
ดาราประจำช่องครับดาราประจำช่องหลังจากย้ายรถ ย้ายรถแมคโครเสร็จ
ย้ายเสร็จผมก็เล่นเกม
ก็เล่นเกมแล้วครับ แต่ผมเหมือนดูไม่ใช่เล่นเกมได้ยินเสียงอ่ะอ่ะอ่ะอะไรเมื่อกี้น่ะได้ดูอีกทีครับ
ผมเล่นเกมครับ
อ๋อเล่นเกมเล่นเกมครับ อืมไม่ไม่ได้เกมญี่ปุ่นอะไรนะเกมญี่ปุ่นไหม
เกมญี่ปุ่น
เกมญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นดูไหมครับ
อืม
ไม่ค่อยได้ดู
ไม่ค่อยได้ดูตอนกลางวันดูแต่กลางคืน
โอ้ แล้วดูก็ไม่บอกใครด้วยนะ
อืมดูคนเดียว
แทนที่จะแบ่งเพื่อนฝูงกัน
ดูคนเดียว
ครับเมื่อคืนนี้ย้ายรถมาจากไหนครับ
มาจากนครนายก
มาจากนครนายกบ้านนา พี่สมศักดิ์ครับ พี่สมศักดิ์คนหล่อ พี่สมศักดิ์สายลาก คนหล่อประจำทีมงาน ย้ายรถมาเมื่อคืนนี้จากนครนายกบ้านนามาที่หน้างานที่อำเภอ นาดีครับ จังหวัดปราจีนบุรีครับโน่นครับช่างกล้าสายจกกำลัง เล่นดินอยู่โน่นครับ แล้วก็มีเจ้าของแปลง กำลังนั่งคุยปรับ ปรับปรุงแบบ กับ พี่ดาบวินัยนะครับอยู่ใต้ ใต้โพนโพนน้อย พอย้ายรถเสร็จก็สบายเข้าแล้วครับ ผูกเปนอนเล่นอยู่ ใต้ร่มกอไผ่ ริมสระน้ำครับ สระน้ำนี่มันจะมีปลาบ่พี่สมศักดิ์ ทำไมน้ำมันดำอย่างนี้นี่ มีแต่กบ อ๋อพี่สมศักดิ์ได้ได้กบ กับปลาช่อนบ่
ปลาช่อนหนึ่งตัว
ปลาช่อนหนึ่งตัว เบี่ยมเมนูแล้วเย็นนี้ได้กับแก้มแล้วเนาะ ได้กับแก้มแล้ว นี่มันดำดำมันมันมันน่าจะดำมาจากใบ ใบไผ่มันหล่นใส่เปล่า เนาะ น่าจะมีส่วนนะ แต่ยังพอมีปลาอยู่มั้งเนี่ย นี่ก็ไผ่กิมซุ่ง ไผ่ซัมซุง ไผ่กิมซุ่ง จริงไผ่นี้ถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยมันน่าจะออกตอนหน้าแล้ง ตอนนี้ช่างกล้าก็จอดพักรถแป๊บหนึ่งนะครับมาคุยแบบงานครับ เจอกันอีกครั้งกับช่างกล้าช่างกล้าพี่พี่กล้าฉายาอะไรนะ ช่างกล้าสายอะไรนะ
สายลวง
<laughs> เอาเอาดีๆ
สายจบ
สายจก <laughs> เออดูอุปกรณ์เขานะ พร้อมลงมาทีไรต้องนี้ครับอุปกรณ์พร้อม พันลำมันไม่ใช่กัญชาบอก
ไม่ใช่
ทำไมไม่เอากัญชามาใส่ เขาดูดได้แล้วเขามีจับแล้วตอนนี้ครับ ใส่ได้ครับกัญชานะ เราดูดในที่ในดูดดูดในที่ส่วนตัวเราได้โอ้ยจับบอก
จับอยู่ จับ เขาให้เขาให้เท่าไหร่
อ๋อ อ๋อจับจับถ้าจับก็อย่าดูดแล้วกันครับดูดได้แต่อย่าให้ใครรู้เฮ้ย <laughs> โอ้นึกว่าจะเดินเดินเอารถมาหน้างานมาได้เนาะ มาได้เฉย
โอ้
เขาว่ามันทางเข้ายากไม่ใช่เหรอ
ยากผมวิ่งหาทางเข้าจน
โอ้เมื่อคืนนี้เอ่อมาถึงตอนกี่ทุ่มนะ สามทุ่มไหม
สองสาม
สองสามทุ่ม ถือว่าเป็นนักจก ฝีมือดีคนหนึ่งครับพี่กล้าสายจกของเรา ติดตามผลงานได้ครับ อยู่กับ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ กี่นี่แล้วอ่ะกี่ชั่วโมงแล้วพี่ก้าคันนี้
หกพันสาม
หกพันสาม ฝีมือเนียบมาก เพิ่งเปิดหน้างานใหม่วันแรก แปลงนี้ประมาณกี่วันได้ฮะ สามสี่วันครับครับ เปิดงานแรกนะครับประเดิมวันแรกด้วยการขุดคลองไส้ไก่ครับ อันนี้นะครับคลองไส้ไก่นี่ครับ ขุดไปแป๊บเดียวนะครับ เหมือนจะมีน้ำซึมออกแล้วนะครับ เจอน้ำแน่ๆครับแปลงนี้เจอน้ำแน่ๆครับคิดว่า เดี๋ยวให้ดูกันยาวๆไปครับ กับคลิปนี้ครับ กับพี่ก้าสายจกของเราครับ อืมค่อยๆรีดค่อยๆรูดค่อยๆแต่งครับ มันเป็นหินลูกรังนะครับ ขุดลงไปแป๊บเดียวก็เจอหินจากหินก็เป็นดินเหนียวไปเลยครับ ดินเหนียวแล้วก็มีน้ำซึมออก อืม ดูความนิ่งดูความนิ่งของเขาครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ ระดับอาจารย์เรียกพี่ครับ ระดับพี่เรียก เรียกอะไรอีกล่ะทีนี้ เป็นรถขุด ทีมงานหมายเลขสองนะครับอยู่ประจำการกับซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ ครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ทำการย้ายจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับย้ายมา ตอนแรก คิดว่าจะ เข้ามาถึงหน้างานไม่ได้นะครับเพราะว่าทางแคบมากนะครับก็ ตอนแรกตอนที่ย้ายมาจากบ้านนานครนายกนั้นใช้รถ หัวลากนะครับ แล้วก็แผนแรกก็คือจะลงตรงปากทางแล้วก็จะหารถ รถหางปลานะครับ รถสิบล้อครับพูดพูดทีครับรถสิบล้อย้ายใส่รถสิบล้อ ขนเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอมาดูหน้างานแล้วช่างกล้า คิดว่าเข้ามาได้ก็เลยค่อยๆเข้ามานะครับ เข้ามาถึงใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยลง เพราะจากเดิมนั้นตามแผนนั้นคือลงไกลมากนะครับแล้วก็ทอยใส่อีกคันหนึ่ง แต่ว่า ช่างกล้ามาดูเองแล้วก็ ปรากฏว่า เข้ามาถึงได้ใกล้สุดก็เดินแป๊บเดียวครับเดินนิดเดียวครับ เดินมาประมาณร้อยเมตรได้มั้งครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราครับ นนครับรถแมคโครทำงานอยู่ด้านโน้นนะครับ ส่วนออยเลอร์พนักงานดูแลเรื่องน้ำมันของเราน้องเบียร์นะครับ อยู่นู่นเลยครับไกลๆออกเดินออกไปประมาณร้อยเมตรเดี๋ยวจะตามไปดูครับ เห็นว่ากำลังใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวจะตามไปดูครับ สักครู่ครับสักครู่ นี่นะครับน้องน้ำใหญ่อยู่นี่ครับแต่หาน้องเบียร์ไม่เจอครับ ไม่รู้ไป ไม่รู้ไปใส่เบ็ดตกปลาตรงไหนครับหนองน้ำใหญ่มากตรงนี้